ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ท่าเรือของไอคอนสยา
เย
มนี่ กับทีมงานของ Miss Connection กิจกรรมวันนี้ครับเรื่องของล่องเรือดิวธุรกิจครับอยู่กับคุณหมูแล้วก็คุณธัญญาครับกิจกรรมวันนี้มีอะไรบ้างครับคุณธัญญาครับ
Connection Thailand ค่ะ ธัญญาจ้ะ วันนี้เราจะมีการล่องเรือนะคะ ดิว business กัน แล้วก็เราจะมีอาหารนานาชาติค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีเครื่องดื่มเพียบพร้อมทุกอย่างเลยค่ะ
อืม
แล้วก็ชมวิวทิวทัศน์สองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาด้วย
อืม
ค่ะ แล้วก็ได้งานได้ด้วยค่ะ
อืม ทานอาหารไปชมบรรยากาศไปดิวธุรกิจ่ไป
ชมใช ถูกต้องค่ะ
มีใครมาบ้างครับคุณหมูครับ
มากันเยอะเลยนะครับอาจารย์
อืม
มากันมากกว่า เก้าสิบ ธุรกิจอ่ะนะ
อ๋อ
ก็มีธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาจิวเวลรี่นะครับ
อืม อืม
รถหรูนะครับนำเข้าส่งออกโรงงานน้ำตาลแล้วก็มีเยอะมากเลยครับแน่นอนว่า
อืม อืม อืม
เก้าสิบ ธุรกิจเนี่ยมาทานอาหารบนเรือนะครับ จะต้องได้ดีลนะครับ อย่างน้อยได้รู้จักกันได้ละลายพฤติกรรมได้
อืม
ใช
ชื่นชมบรรยากาศ
่
อืม
นะครับ แน่นอนเลยครับ
เชื่อมต่อได้แน่
ครับ
ๆค่ะ
อืม
ดีเลย
โอเค เดี๋ยวยังไงเราไปดูบรรยากาศกันเลยไหมครับอาจารย์
ไป งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าการล่องเรือดิวธุรกิจเป็นแบบไหนและกิจกรรมนี้น่าสนใจไงไปกั
ไปเลย
น
Hello everyone. Yes. Hello everyone. How are you today? How are you tonight? Okay. Hope you enjoy tonight. I am Go นะครับ uh, I am an entrepreneur in Thailand. I run a business about the fruit baskets and I create the gift uh, like a basket, fruit baskets in Thailand. And I also Be a president of B N I Unity. B N I is uh, the networking of the entrepreneurs. Yes, we are collect the entrepreneur for eighty person in uh, our group in Unity. สวัสดีทุกคนนะครับ ผมโก้นะครับกฤษดาชูวิสิทธิ์นะครับ ผมทำธุรกิจเกี่ยวกับกระเช้าผลไม้พรีเมียมเดลิเวอรี่นะครับ แบรนด์ว่า Fruit Journey นะครับ แล้วก็ผมเป็นประธานกลุ่มของ บี เอ็น ไอ Unity ด้วยนะครับ หน้าที่หลักของเราก็คือเราเชื่อมโยงกลุ่มธุรกิจอยู่แล้ว แล้วก็ผมก็เชื้อเชิญนะครับสำหรับแขกทุกคนนะครับที่มีธุรกิจและอยากเชื่อมโยงกับกลุ่มของเรานะครับ และอาชีพไม่ซ้ำกับคนในกลุ่มก็มาเยี่ยมชมกลุ่มของเราได้เลยนะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องกาสลองนะคะ ชื่อเล่นชื่อน้องกาสลองนะคะ ชื่อรัสิกาจิรัชนานันท์นะคะ กาสลองทำโชว์รูมรถหรูซุปเปอร์คาร์นะคะ ก็คือซื้อขายรถนะคะ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาการเงินด้วย ถ้าใครสนใจอยากได้รถหรูหรืออยากมาขายรถกับกาสลองก็ได้นะคะ ก็สามารถ ดีล contact กับกาสลองได้เลย ก็คือกาสลองก็จะ มีธุรกิจชื่อว่า เค เอส แอล Corporation นะคะ แล้วก็ เค เอส แอล Auto เค เอส แอล Auto Trade แล้วก็ เค เอส แอล Central นะคะ ก็เอ้ย Center นะคะ ก็จะเป็นเครือของ เค เอส แอล ทั้งหมดเลยนะคะ ก็ถ้าใครสนใจรถหรู รถซุปเปอร์คาร์ รถยุโรป หรือจะเช่าก็ติดต่อกาสลองได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะเอ่อชื่อเล็กรุ่งนภาค่ะเอ่อทำธุรกิจเกี่ยวกับการ ส่งออกน้ำตาลทรายไปต่างประเทศนะคะ ได้มีโอกาสใช้โลจิสติกแน่นอนค่ะ นะคะ แล้วก็เอ่อเราส่งออกไปมากกว่า สิบ ประเทศทั่วโลกแล้วนะคะกำลังหา partner ทางฝั่งแถบตะวันออกกลางค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับโอเคขอบคุณพี่เล็กลูกครับ
สวัสดีค่ะ พี่พี่เพื่อนเพื่อนๆทุกคนนะคะ กลุ่มนักธุรกิจนะคะ ยินดีที่ได้มาร่วมดินเนอร์บนเรือลำนี้ด้วยกันนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในค่ำคืนนี้ค่ะ อ้อมนะคะ อ้อมทำธุรกิจบ้านโครงสร้างเหล็ก หรือเรียกว่าบ้านน็อกดาวน์นะคะ โรงงานอ้อมอยู่ที่ปทุมธานีนะคะ สามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศค่ะ กลุ่มลูกค้านะคะก็จะเป็นแบบพวกร้านอาหาร หรือว่าต้องการสร้างบ้านพักพูลวิลล่านะคะ ต่างๆทำได้หมดค่ะทำได้ตามงบประมาณเลยค่ะ ติดต่อได้เริ่มสร้างได้ตั้งแต่ สองแสน บาทนะคะ ก็เริ่มสร้างได้เลยค่ะ แล้วก็เป็นสมาชิกของเอ่อ Unity นะคะ บี เอ็น ไอ ค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อภพนะครับ ก็เป็นสมาชิกของอ่า บี เอ็น ไอ Unity นะครับ วันนี้ก็ ยินดีที่ได้รู้จักทุกท่านนะครับ ก็ถ้ามีโอกาสได้ อ่าช่วยเหลือกันหรือได้ดีลกันนะครับ ก็ติดต่อได้นะครับ ของผมก็ทำเกี่ยวกับงานระบบน้ำนะครับ เราก็จัดจำหน่ายตัวสินค้านะครับ พวกถังพวกปั๊มนะครับ รวมถึงพวกงานซ่อมนะฮะงานซ่อมปั๊มงานอ่าประตูระบายน้ำงานลอกท่อนะครับ ก็ติดต่อได้นะครับ ขอบคุณนะครับ
ก็งานในวันนี้ผมว่าเป็นการที่พบปะผู้ที่ไม่รู้จักกัน และมีหลายอาชีพ ยิ่งเศรษฐกิจตอนนี้ไม่ดีผมว่าเรามาพึ่งพาเรามาเอ่อคือช่วยกันและรู้จักกัน แล้วแต่ละอาชีพเนี่ยมันก็เกี่ยวเนื่องหมดนะครับ ทั้งนำเข้าส่งออก และผ่านแดนไปประเทศเพื่อนบ้านด้วยผมทำด้วย และรถเนี่ยสามารถวิ่งไปประเทศเพื่อนบ้านได้ ถ้าใครมีปัญหาอะไรในด้านเอ่อ คือเกี่ยวกับ กฎหมายศุลกากรและกฎหมายขนส่ง ยินดีรับให้คำปรึกษาครับ ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ปรางนะคะ ปรางนางพญาปลวก ทำบริษัทกำจัดปลวกและแมลงค่ะ แล้วก็มีธุรกิจเกี่ยวกับงานแอร์ แล้วก็ทำ catering ค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะทุกคน หงนะคะ หงทำธุรกิจโรงงานผลิตชิ้นส่วนยานยนต์นะคะ แล้วก็ที่ชาร์จรถไฟฟ้านะคะ แล้วก็โรงงานทำแม่พิมพ์พวกโมลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อได้นะคะ โรงงานอยู่ที่นิคมอมตะนครนะคะ
ทำชิ้นส่วนยานยนต์
ชิ้นส่วนยานยนต์ค่ะ ก็ทำทุกอย่างค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยทำได้หมดนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสุดหล่อแล้วก็สาวสวยทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ นะครับ ชื่อเจสันนะครับ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับ ปัจจุบันเปิดสถาบันการสอนเทรดนะครับ แล้วก็อยู่ที่เลียบด่วนรามอินทราบริษัทชื่อ Elite Fund นะครับ สามารถ search ใน YouTube ด้วยนะ ตอนนี้มีคนติดตามอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสองพัน คน สวัสดีนะครับ แล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้มา
มองหามองหาธุรกิจไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ได้ครับ ก็ถ้าใครแบบว่ามีลูกมีหลานหรือว่าแบบว่าตัวเองเนี่ยสนใจเรื่องของการเรียนน่ะนะครับ ก็คือสามารถมาเรียนได้ แต่ต้องบอกก่อนว่าครับว่าไม่รับฝากเพจ
โอเค
นะครับจะไม่รับเลยนะครับ ก็คือเรื่องของการสอนเป็นหลักนะครับ เพราะงั้นฝากพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเค ได้ครับโอเคขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หมวยพม่านมหัศจรรย์นะคะ จาก บี เอ็น ไอ Ivory นะคะ วันนี้ที่ได้มากลุ่ม Business Matching เนาะก็ได้แบบขอบคุณพี่หน่อยมาก ๆ เลยที่ชวนหมวยมา แล้วก็เป็นเจ้าแม่ Networking ให้หมวยมาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณบรรยากาศดี ๆ ที่นี่ด้วยค่ะ แล้ววันนี้ก็มากับน้องแพททำ interior นะคะ แม่ส่องกล้องไปหน่อยค่ะ แล้วก็น้องบอสทำ air duct นะคะ เราเป็นแก๊ง partner กันค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ วันนี้บรรยากาศดีมากแล้วก็ได้ดื่มไวน์ฟรีด้วย ขอบคุณค่ะ
อ่ะเมย์นะคะดูแลในเรื่องของการประกันแล้วก็การลงทุนนะคะ ก็วันนี้ได้มาร่วมงานนะคะเอ่อเป็น Business Matching นะคะ ซึ่งได้เจอกับนักธุรกิจหลากหลายนะคะ ก็สนุกดีค่ะ อาหารมีให้เลือกมากมายเลยค่ะ แล้วก็มีไวน์อร่อยๆนะคะ จากพี่ธัญญานะคะ ค่ะ
สวัสดีครับผมเฮียปิงนะครับ อาชีพอลูมิเนียมกระจกนะครับ มาจาก บี เอ็น ไอ Integrity Chapter ครับ ขอบคุณพี่หน่อยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆอีกหลายคนต่าง chapter นะครับ ที่บรรยากาศวันนี้เป็นกันเองมาก สำหรับความเห็นวันนี้นะครับ เป็นการแลกเปลี่ยนอาชีพธุรกิจกันนะครับ การส่งมอบโอกาสให้กันในอนาคต ก็หวังว่าจะได้มีโอกาสได้ร่วมงานกันในครั้งต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ ก็ชื่อพีชนะครับ มาจากบริษัทชื่อ For Today ครับ เป็น Digital Marketing Agency นะครับ ก็วันนี้มาร่วมงานของ Miss Connection นะครับ มีนักธุรกิจกว่า แปดสิบ คนมาร่วมงานด้วยกันนะครับ ก็มีการแลกเปลี่ยน Connection กันเนาะ โดยที่เราสามารถเข้าหากลุ่มคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจในการเชื่อมโยงตัวธุรกิจของเรากันครับผมนี่ก็เป็นหนึ่งในความประทับใจที่เข้ามาร่วมงานกันวันนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ ยุ้ยจาก จี เอ็ม Travel Design นะคะ บริษัททัวร์นำทัวร์ท่องเที่ยวทั่วโลกค่ะ ก็วันนี้ได้มีโอกาสมาร่วมงาน Miss Connection นะคะ ก็ได้เจอน้องๆ สวยๆ มากมายเลย แล้วก็ได้เจอเพื่อนๆ นะคะ ที่ทำธุรกิจเอ่อหลากหลายนะคะ ก็ได้มา connect งานกัน แล้วก็มีโอกาสได้ร่วมงานในอนาคตกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอ่อดิฉันชื่อนางสาวพันธิพานันท์พัฒนาเจริญนะคะ ดิฉันทำธุรกิจเสาเข็มไมโครพายค่ะ พร้อมทั้งเป็นที่ปรึกษาทางการเงิน เป็น ซี เอฟ โอ ของบริษัทต่างๆนะคะ วันนี้มีความยินดีที่เราได้มาเจอ Miss Connection ในกลุ่ม บี เอ็น ไอ Unity ของเรานะคะ ท่านผู้ใดที่ต้องการ Connection หรือต้องการเติบโตทางธุรกิจ หรือต้องการให้นางงามเราเข้าไป present งาน ดูแลท่าน ขอให้ติดต่อมาที่ บี เอ็น ไอ Unity ได้เลยนะคะ รู้สึกว่าวันนี้จัดงานได้ประทับใจมาก เพื่อนๆทุกคนต่างคนเอ่อหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส พร้อมกับมาแสดงความยินดีในการประสบความสำเร็จของเพื่อนร่วมงานเราขอบคุณค่ะ
พวกเราดีใจมากที่มีโอกาสได้เข้ามาร่วมงานณวันนี้แล้วก็ที่แห่งนี้นะคะ ก็เหมือนเป็นการประชาสัมพันธ์ในเรื่องของเอ่อเวทีการประกวด Miss Connection Thailand นะคะ แล้วก็ได้รู้ด้วยค่ะว่าในขณะที่พวกเราได้ตำแหน่งมาแล้วเนี่ย พวกเราก็มีรับพวกงานรีวิวอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นการประชาสัมพันธ์สำหรับธุรกิจใดที่ต้องการนางงามรีวิว ก็สามารถติดต่อมาที่นี่ได้เลยค่ะ หรือว่าติดต่อที่คุณธัญญาได้เลยนะคะ